สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถาม Q&A ที่ทุกคนขอมา เริ่มจากคอมเมนต์แรกกันเลย มา
เอารองเท้าใส่
<laughs> เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหาก่อน เดี๋ยวนี่ไงเห็นละ เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บนึง อุ้ย คนแรกเขาบอกว่า กดให้แล้วนะ อย่าลืมกดกลับล่ะ ก็กดมากดกลับไม่โกงกัน กดซับนี่ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อยากให้พี่เต้นเพลง PPAP แต่เรายังไม่ทำเพราะว่าเรา ไม่รู้ เราไม่ดูท่าเต้น
ผิดคู่รัก
อยากให้พี่รีวิวหมา โอ้หมา <laughs> หมาเรายังแบบว่า เดี๋ยวนี้เราอยู่ตลาดเราไม่มีหมา น้องอายุเท่าไหร่คะ Q&A 11 ปีนะ ป.5 อันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องเกมนะทีนี้ อู้แหลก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 เกมแหลก Minecraft เวอร์ชันอะไร โอ้หมายถึงเราเล่น Minecraft อยู่นี่ใช่ไหม 15.9 นะ พอดีว่าเรา sub ถึง100แล้ว เดี๋ยวเราจะฉลองอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวก็ขอดูเอานะ อันนี้มาดู challenge กันนะ โอ้ เสียงดังมาก เขาจะบอกว่า อะไรนะ อะไรนี่น้องพลอย
ไหนอะ
อะไรนี่น้องพลอย เขาจะบอกว่า อันนี้ก็ไม่ได้ด่าให้น้องพลอยนะ มีข้าเจ้าด่า เขาจะบอกว่า <laughs> น้องพลอยขี้โกงว่ะ เอาดูดิ ตรงนี้นี่ ทั้งสองอันเลยดู challenge นี้ก็สนุกดีนะ Q&A มันไม่มี Q&A อันนี้เรามาตอบคำถามเฉยๆเนาะ เราเป็นบ้า หมดยังเนื้อหาดูก่อน อันนี้ จากคุณอะไร GAMERTNAILAND ถ้าอ่านไม่ถูกก็ขออภัยด้วย เพิ่งมาดู เพิ่งจะมาดูคลิปน้องก็สนุกดีนะครับ พี่อยู่ป.6 ไม่ว่าถ้าจะ ไม่ว่าจะอะไรนะ ถ้าพี่เรียกน้องพี่ นะ พี่อยู่ป.ไหนป.6 ป.6 ป.5 ควายฟี่โอบักหาด่า
ใครเขียน
ไอ้ด่า ยุทธศักดิ์ดายาน สายชนดายานเอาชื่อพ่อมันมาเลยวะ เนาะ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  ก็หมดเพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากคอมเมนต์อะไรก็ใส่แฮชแท็ก อะไรนะ Q&A เนาะไปแล้วครับ บ๊ายบาย ใส่แฮชแท็ก Q&A นะตามนี้
ควาย
กวยบันพอก
ควายแม่นแหละ
บาย เราจะทำคลิปใหม่เดือนหน้าหรือไม่ก็อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้เราก็ทำยังไงอาทิตย์หน้าเนาะบายแหละ บายบายบาย